สวัสดีครับ ผมเด็กชายพชรพล พรหมสิรินิมิตร
และผมเด็กชายทัศน์พล คุณพรครับ
พวกเราทั้งสองคนอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อมาทำการต้อนรับคณะนักร้องประสานเสียงที่ได้นำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนและประเทศไทยของเราครับ
โดยโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยของเรานะครับ ได้ส่งคณะนักร้องประสานเสียง BCC Glee Club จำนวน สามสิบสอง คน เข้าร่วมการแข่งขัน fifteen Minutes in Musical International Choir Festivals and Competition สองพันสิบเจ็ด ครับ
ท่านต่อไปนะครับ เราไปดูบรรยากาศในการต้อนรับคณะนักร้องประสานเสียงกันเลยครับ
งั้นไปกันเลยนะครับ
โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ได้ส่งคณะนักร้องประสานเสียง BCC Glee Club จำนวน สามสิบสอง คน เข้าร่วมการแข่งขันรายการ fifteen Minutes in Musica International Choir Festival and Competition สองพันสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองพันสิบเจ็ด ณ เมืองเวนิส ประเทศอิตาลี และสามารถคว้าสี่รางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลเหรียญทองประเภทเยาวชนชายล้วนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี สอง รางวัลชนะเลิศคะแนนสูงสุด Category Winner ประเภทเยาวชนชายล้วนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี สาม รางวัลเหรียญทองประเภทเพลงพื้นเมืองโฟกลอร์ และสุดท้าย รางวัลชนะเลิศคะแนนสูงสุด Category Winner ประเภทเพลงพื้นเมืองโฟกลอร์ เราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของคุณครูและพี่ๆหลังได้รับรางวัล และนำชื่อเสียงกลับมาสู่ประเทศไทยกันเลยครับ
คือทางโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยเนี่ยให้การสนับสนุนด้านขับร้องประสานเสียง เมื่อเด็กมีคุณภาพแล้วก็มีศักยภาพที่จะพอไปแข่งขันเนี่ยเราก็จะส่งนักเรียนออกไปนะครับในในวงของเราตอนนี้เนี่ยทุกสองปีเราก็ได้ออกไปแข่งขัน ครั้งนี้เราได้อีก สี่เหรียญมาสองเหรียญทองนะครับรวมแล้วเรา ระดับนานาชาติเนี่ยเราได้มาแปดเหรียญทองแล้วในประมาณ ห้าหก ปีที่ผ่านมานะครับ ครั้งนี้เนี่ยมี สิบสี่ ทีมครับจาก หก ประเทศนะครับมีจากอิตาลีเยอรมันสวีเดนสโลเวเนียฮังการีและก็ไทยเราครับจริงๆแล้วใน โรงเรียนเราเองก็มีสปิริตของ BCC ครับที่รุ่นพี่เนี่ยจะช่วย ดูแลน้องแล้วก็ให้กำลังใจหนุนใจรวมถึง คณะครูทุกคนนะฮะส่วนทางด้านดนตรีเนี่ยเราก็บอกว่าการแข่งขันเนี่ย เราต้องแสดงถึงความมั่นใจต่อหน้ากรรมการถึงแม้ว่าเราไม่ไม่ค่อยมั่นใจเราก็ต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเรามั่นใจเพราะการที่แสดงออกทางสีหน้าเนี่ยก็จะมีโอกาสถูกตัดคะแนนได้ครับ
ความรู้สึกเวลาที่ได้ไปแข่งนะครับ คือมันก็ทำให้เราได้เห็นในหลาย ๆ มุม ในมุมมองที่แปลกใหม่ของ ต่างประเทศเป็นประสบการณ์อีกด้านหนึ่งอย่างที่อาจารย์บางคนบอกว่า การไปแข่งเนี่ย มันก็คือทำให้เราได้ประสบการณ์ การได้รางวัลเนี่ยคือผลพลอยได้ สิ่งจริง ๆ ของเราที่ได้เนี่ยคือประสบการณ์ครับ ครับก็ในสังคมของวงเราเนี่ยเรามอง กันเราบางทีเราไม่ได้มองว่าเราเป็นเพื่อนกัน เรามองกันว่าเป็นครอบครัวครับ คือเวลามีปัญหาอะไรเนี่ย อย่างเช่น บางคนทะเลาะกันอะไรอย่างงี้ คนอื่น ๆ ก็จะเข้ามาช่วยกันแก้ปัญหาให้ ช่วยกันดูพูดคุยซึ่งกันและกันโดยที่ ไม่ได้รังเกียจว่าคนนี้เป็นรุ่นน้อง อ้าวมาช่วยพูดให้รุ่นพี่ฟังรุ่นพี่อ่ามาช่วยพูดให้รุ่นน้องฟังก็จะรับฟังความเห็นซึ่งกันและกันครับทำให้ พวกเรารักกันมากยิ่งขึ้น
และนี่คือการรายงานข่าวเกี่ยวกับนักร้องประสานเสียงของโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ สามารถติดตามข่าวสารของโรงเรียนและกิจกรรมดีๆ ของโรงเรียนกับ BCC E-TV นะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ